สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะมื้อนี้สภามาเฮ็ดเมนูอาหารเช้าค่ะพี่น้อง ก็เป็นข้าวต้มกุ้งค่ะ เป็นข้าวต้มกุ้งสดค่ะพี่น้องเมื่อกี้ก็เตรียมวิธีการให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะแต่แต่ล้างกุ้ง <laughs> ตั้งแต่หั่นผักเฮ็ดหยังให้เบิ่งเบิดซุอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่มีสูตรบ่มีหยังหรอกค่ะเฮ็ดตามสไตล์ของหนูล่ะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งถ่ายทอดให้เบิ่งว่าการเฮ็ดกับข้าวของหนูเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้อง มาจากเนี่ยเรามาลงมือต้มข้าวกันค่ะที่นี่ค่ะ ข้าวต้มกุ้งของหนูนี่ค่ะพี่น้องจะเอาข้าวสวยด้วยค่ะเฮ็ดค่ะพี่น้องเอาข้าวสวยไปต้มกับน้ำซุปค่ะเมื่อกี้หนูก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยเติมซีอิ๊วเติมอีหยังเอาเนาะค่ะเพราะว่าข้าวต้มนี่สบ่เอาเข้มจัดค่ะเอาเป็นให้มันสดได้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราเอาข้าวใส่เลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอข้าวต้มเขาเริ่มบานแล้วค่ะบ่หนูสิบ่เอาเปื่อยแห้งคือข้าวต้มกับเด้อค่ะพี่น้องเอานี่เอาเป็นเม็ดๆอยู่ค่ะแต่ให้มันบานออกจักหน่อยนี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สามารถตักใส่ถ้วยแล้วมาปรุงกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้องอาหารเช้าง่ายๆค่ะเมนูข้าวต้มกุ้งค่ะพี่น้องหอมห้วนหวนต้นหอมผักชีค่ะพี่น้องแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวโอ้ยพี่น้องหอมแห้งค่ะสดฮ้อนๆนะคะ ถ้าผู้ใด มักใส่หมูบอชอด้วยค่ะหมูสับปั่นก่อนนะคะก็ใส่ลงไปน้ำจ้ะพี่น้องแต่ว่าหนูเอาแต่กุ้งกับพ่อค่ะ นี่ค่ะ กินผู้ใดจะเติมน้ำส้มพริกดองของมักก็เติมได้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะเฮ็ดบ่ยุ่งยากเนาะค่ะเมนูง่ายๆสำหรับมื้อเช้า ผู้ใดอยากกินเบาๆกินข้าวต้มค่ะซุมื้อพวกหนูสิกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเมนูข้าวต้มกินบ้างค่ะ นี่จ้ามาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินด้วยกันค่ะข้าวต้มกุ้งหอมๆค่ะพี่น้อง